โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดเจ้าตัวคีย์บอร์ดนี่นะครับ TSUNAMI MK หกสิบเอ็ด Max นะครับ ก็ตัวนี้ผมใช้นานมา ปีหนึ่งได้แล้วนะครับ เป็นคีย์บอร์ดเริ่มต้นของผมตัวที่ดีตัวหนึ่งในไซส์ขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ดูดิ ฝุ่น ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า มีฝุ่นหรือเปล่า น่าจะไม่เห็นนะในกล้องนะ เออ แต่ของผมเนี่ย ถ้าที่ผมดูเนี่ย โห ใช้มาหนึ่งปีฝุ่นมันก็ เขอะนะครับ นะ พวกละอองอะไรพวกนี้มันก็เข้าไปติด โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็มาทำความสะอาดกันเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าเราต้องทำอะไรบ้าง โอเคครับ หลังจากที่เราแกะเสร็จไปแล้วแถวหนึ่งนะครับ แถวหนึ่งได้นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่เจอนะครับนะ เห็นหรือเปล่าวะ ไม่เห็นเหมือนเดิม <laughs> โอเค ไม่เป็นไร แต่ผมนี่ โอ้โห เจอเศษขี้มือตัวเอง ขี้ใครอะไรก็ว่าไปนะครับนะ พวกฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่แกะไปได้หนึ่งแถวเองนะดูดิ มันเห็นไหมวะ มันน่าจะไม่เห็นนะครับในกล้องเพราะว่าแสงน้อยด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวเราก็มาทำการแกะกันต่อนะครับ เพราะว่าเราต้องแกะเอาไว้ให้หมดทุกแถวนะครับนะ โอเค ว่าแกะต่อเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราแกะ <coughs> แกะกันเสร็จแล้วนะครับนะ ก็ตัวหน้าตา โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ฝุ่นมันเยอะมากเลย แต่จะถ่ายเห็นยังไงดี เอาไฟฉายมาเปิดดีไหม ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน เปิดให้ดูหน่อยก็ได้ เนี่ย อ่า ถ้าเพื่อนๆเห็นนะจะมีคราบอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เอ่อ นี่มันขาวๆเนี่ยฮะ ถ้าเพื่อนๆเห็นกันนะ นี่ผมเปิดไฟฉายเอาแบบให้ดูใกล้ๆนะ มันจะมีคราบขาวๆ แอร์พวกรังแคอะไรอย่างนี้ครับ มันตกลงไปนะครับนะ ไม่ก็ฝุ่นมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ จริงๆมันมีเส้นผมไหมนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ข้างล่างมา เนี่ย หาตรงนี้น่าจะเห็นชัดเลยนะครับ โอ้โห ผมนี่ถือว่าเยอะนะ ระดับนี้ เออ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มา ทำความสะอาดกันเลยนะครับนะ โดยเราทำการใช้เจ้าตัว ไม่ใช่แค่แปรงนี่นะ ผมมีแค่แปรงตัวนี้แล้วก็ เราก็มีเจ้าตัวแอลกอฮอล์ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาทำการ ไว้นี่กันเลยนะครับ ทำความสะอาดกันเลยนะนะครับนะ โอเค จากที่เราทำความสะอาดเสร็จไปนะครับนะ ก็โอ้โหฝุ่นน้อยลงเยอะมากนะครับนะ เดี๋ยวต้องเปิดไฟฉายดูเหมือนเดิมนะครับ พอดีว่าตอนนี้ยังไม่ได้จัดห้องเป็นแบบห้องรีวิวอะไรอย่างนี้นะ โอเค ก็เลยยังไม่มีพื้นที่ตั้งกล้องนะครับผม ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อื้อหือ คราบมันดูน้อยลงมาเยอะเลยนะ นี่ นะ นี่คือผมทำความสะอาดแล้วระดับหนึ่งนะ โดยการใช้แปรงนะครับ เท่าทำเท่าที่ทำได้นะครับนะ ถ้าตรงไหนที่มันแบบใกล้แผงวงจรก็อย่าไปฝืนนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยว อ่า มันช็อตนะครับ มันช็อตมานี่ โอ้โห วุ่นเลยนะครับนะ ทำซ่อมไม่ถูกเลยนะครับ ทีนี้มันช็อตขึ้นมานะครับ ส่วนปัญหาหลักๆที่ผมต้อง มันจะมีบางจุดนะครับที่ผมต้องไปทำการเอาแหนบดึงเส้นผมออกนะ เพราะว่าเส้นผมมันเข้าไปติดนะ เออ อันนี้ก็ต้องแบบ อ่า ที่อันนี้กันนิดนึงนะ ต้องไอ้เรื่องเส้นผมนี่ก็อย่าไม่ได้อย่าให้เข้าไปติดดีกว่านะครับ นั่นเดี๋ยวปัญหามันจะตามมานะครับนะ เนี่ยเส้นผมเนี่ยตัวดีเลย ดึงออกมาซะเส้นผมนะครับ ส่วน keycap ก็ผมก็จะไม่ได้เอาไปล้างอะไรนะครับนะ เพราะว่า ผมใช้ผมทำความสะอาดเกือบ อ่า ทุกอาทิตย์เลยนะ keycap เนี่ย ผมก็เลยเนี่ยมันยังไม่ได้มีคราบอะไรเลยนะ นี่สีเขียวมันก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับนะ ยังไม่มีคราบอะไรเท่าไหร่นะครับ เออกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดอีกแล้วมันมืดนะครับ เนี่ยมันมีน้อยมากครับ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีฝุ่นเกาะในตรง keycap เลยนะครับนะ น้อยมากนะครับ ผมแทบไม่เห็นเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ทำการเอา keycap ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมครับ แต่ผมก็จะไอ้นี่ละนะครับ <laughs> เดี๋ยวทำการปิดคลิปนะ เดี๋ยวครับประกอบ keycap เสร็จนะครับ โอเค เรามาเริ่มลงมือกันเลยดีกว่าโอเคครับ หลังที่เราประกอบมานานครับ ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนะ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ให้ดูเลยดีกว่า โอเค ดี โอ้ กลับมาติดแล้วนะ โอ้โห สะอาดกิ๊บนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูข้างนอกมันก็แบบว่าของผมก็ดูสะอาดแล้วเนาะ แต่เมื่อกี้แกะมาข้างใน โอ้โห เต็มเลยนะครับนะ ตอนนี้มันก็ โอเค ผมก็ทำการเอา keycap ใส่ที่เดิมมาเรียบร้อยนะครับนะ ก็เรียบร้อยสวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องนะครับ ก็วิธีแนะนำถามละถามว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมันควรทำความสะอาดประมาณทุกๆ เอ่อ กี่ปีหรือกี่เดือนนี้ถ้าเป็นผมเนี่ย ประมาณ ผมผมว่าทำอย่างนี้นะ ของผมอะถ้าเป็น keycap อะผมไม่นี่ทุกวันเลย เอ้ยไม่ใช่ เกือบทุกอาทิตย์อะสองหนึ่งสองอาทิตย์เนี่ย ผมก็ทำการเอาไอ้พวกแปรงหรืออะไรอย่างเงี้ยมาขัดตามร่องอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ด เออ เกือบทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่าตอนพิมพ์แน่นอนครับ ยังไงเราก็ต้องมันมือเรามันแบบมันมันอยู่แล้วล่ะ เออ ตอนแรกถ้าเราเล่นเกมไปเรื่อยๆยิ่งเล่นนานๆนะ มันก็แบบคราบมันมันก็เกิดตามมือพอเราพิมพ์ไปก็แก๊กก็แก๊กอะไรก็ว่าไปนะ ไอ้พวกคราบมันเหล่านี้จะติดที่ keycap นะ ก็แน่นอนว่าไอ้ตรงเนี้ยต้องทำความสะอาดเกือบทุกอาทิตย์ ไม่ก็สองอาทิตย์ครั้งนะครับ ยิ่งทำความสะอาดบ่อยก็ยิ่งดีนะครับ มันจะได้สะอาดนะครับ ส่วนไอ้ข้างในเนี่ยไอ้ตรงตามร่องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆจะทำความสะอาดนะผมแนะนำนะ ถอด keycap มาให้หมดเลย ถ้าทำเหมือนผมเมื่อกี้หาอะไรก็ได้ผ้าหรือเอาแปรงนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็พยายามอย่าเอาไปชุบน้ำกันนะ ผมกลัวมันจะโดนไอ้พวกแผงวงจรข้างในนะ ถ้าไม่ได้ก็เอาพวกน้ำมันน้ำมันไฟแช็กไม่ก็ลอนสันไม่ก็แอลกอฮอล์ ได้อยู่นะไอ้พวกที่มันแบบว่าแห้งเร็วๆอ่ะ ทำการเช็ด ปัดๆเอาพวกฝุ่นอะไรออกให้หมดเท่าที่เราทำได้นะ ถ้ามีเส้นผมก็พยายามดึงออกมานะครับ เพราะว่ามันติดไปมันไม่ดีแน่นอนนะครับนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คีย์บอร์ดของผมนะ ก็สะอาดนะแล้วนะครับนะ สีขาวนี่แทบไม่มีคราบดำเลยยกเว้นรอยตำหนิตรง keycap นะ อันนี้ดำๆมีแค่ตรงนี้ตรงที่เดียวนะครับอย่างอื่นไม่มีเลยไม่มีคราบมันไม่มีอะไรเลย ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คงต้องอ่าลากันไปก่อนนะครับนะโอเคน่าเป็นคลิปแรกที่ผมมาทำ น่าจะลงลึกเรื่องรีวิวพวกอุปกรณ์เล่นเกมนะเออต่อไปช่องผมก็จะทำอย่างนี้นะ อาร์ วี อาจจะอ่ามาน้อยลงแล้วนะครับนะเพราะพอดีว่าเออเปลี่ยนทางนะครับ ผมเป็นคนแบบว่าอ่าไม่ได้ชอบ อ่าการเล่นเกมอะไรสักขนาดนั้น แต่ส่วนใหญ่ถ้าให้รีวิวของอะไรอย่างนี้ผมจะชอบอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับนะเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เล่นเกมไม่ก็ เรื่องเกมนะครับนะแต่ไม่ลงลึกมากนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ลาลาไปก่อนนะครับนะแค่ว่าวันนี้เราก็แค่มาถ่าย ทำความสะอาดคีย์บอร์ดนะครับนะว่าเออเราใช้งานมาตั้งหนึ่งปีแล้วเนี่ยเออเราควรทำความสะอาดอะไรยังไงตรงไหนนะครับโอเคสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพยายามจัดห้องแล้วหาตัวตั้งกล้องดีๆมามาถ่ายนะตอนนี้คือผม มุมกล้องมันยังไงอะคือห้องผมยังไม่ได้จัดโซนอะไรเลยนะไอ้ข้างหน้านี่ก็คือคอมผมนะเออส่วนตรงเนี้ยก็คือไมค์ตรงที่ใช้อัดเสียง ตอนเล่นเกมนะครับแต่อันนี้คือผมใช้ iPad อัดหน้าจอนะโทรศัพท์ผมชาร์จอยู่พอดีว่าแบตหมดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอ่าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย ฟู